มาถึงช่วงที่สองของรายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ครับเราก็ยังมีเรื่องราวฮอตๆนะฮะยอดนิยมที่จะมานำเสนอกันนะครับ
ครับ อืม ครับ
ในช่วงที่สองนะฮะเป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งครับเด็กคนนี้เป็นเด็กหญิงป
อืม
หก ครับ
อ่า
ผมไม่ได้มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของวงเวียนชีวิตอะไรนะฮะ
โอ้โฮ
แต่เป็นเรื่องของอาชีพเสริม
อาชีพเสริม
รายได้พิเศษ
หือ
รายได้พิเศษนะครับเด็กบางคนก็จะไปทำมาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อาขายก๋วยตงขายก๋วยเตี๋ยวมั่งอะไรมั่ง
แต่สำหรับเด็กคนนี้ผมบอกได้เลยนะฮะว่าอาชีพนี้ไม่ธรรมดาครับ
ยังไงอะครับ
สำหรับเด็กคนนี้เลยครับนักเรียนชั้นป หก วัย สิบสอง ปีเด็กหญิงสลิสาวสุวัฒน์ครับหรือว่าน้องลิสานะฮะ
ครับ
ประกอบอาชีพเสริมครับก็คือตามพ่อไปรับจ้างทำอะไรรู้ไหมฮะ
ทำอะไรครับ
ล้างทำความสะอาดปืน
อืมฮะ ปืน
เออไปที่สถานีตำรวจต่างๆเลยครับในช่วงวันหยุดหรือว่า
ฮะ โอ้โฮ
เลิกเรียนนะครับเธอก็ไปกับพ่อนะครับเธอเนี่ยสามารถถอดและประกอบอาวุธปืนหลากหลายชนิดได้อย่างคล่องแคล่วในเวลาไม่ถึงสิบนาทีเลยฮะก็คือชำนาญมากเลยเช่นอย่างอาวุธปืนลูกโม่นะฮะ
อืม เฮ้ย ครับ
ไปจนถึงอาวุธปืนสงครามอย่างปืนเอช
หือ
เค เอ็ม สิบหก
หือ
อาวุธปืนลูกซองยาวนะฮะน้องก็ทำได้หมดเลยครับ
โอ้โฮ ยิ่งกว่าชายอกสามศอกอีกอะ
โอ้ถือว่าเก่งมากเลยนะฮะ
อืม
น้องลิสาครับบอกว่าสนใจเรื่องปืนนะครับมาตั้งแต่อายุเก้าขวบครับศึกษาเรียนรู้จากพ่อครับที่รับจ้างซ่อมและล้างอาวุธปืนให้กับตำรวจมานานกว่าแปดปีแล้วนะฮะ
ครับ อื
ไม่นานนักครับก็สามารถถอดและล้างประกอบอาวุธปืนได้หลายชนิดครับก็ถือว่า
ม โอ้ถือว่าเป็นความสามารถที่แบบ <tsk> หาแบบ เขาเรียกว่าไงอะ หาตัวจับยาก
คือ คือจริงๆบางทีอ่ะน้องอาจจะแบบว่าเห็นพ่อทำงานไงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำบ้างมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โชคดีที่พ่อก็คือไว้ใจ
อา อา ไว้ใจ
แล้วก็ให้แบบว่าให้การสอน
แต่
ให้การสอนที่ดี
แต่จริง ๆ เรื่องนี้นะครับ ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย โดยเฉพาะว่ากระสุนเนี่ยมันจะอยู่ในนั้นหรือเปล่าเนี่ยแหละ
อ่านี่ก็มีส่วน เขาอาจจะมีการตรวจสอบกันก่อนมีการดู safety กันก่อนนะฮะก่อนที่จะมีการถอดประกอบอะไรอย่างนี้
อาใช่ อืมครับก็อย่าประมาทนะครับ
นะ ครับ ครับ
มาเรื่องต่อไปนะครับ มาดูยอดขาย iPhone เซเว่น กันบ้าง
iPhone ขายที่เซเว่น
ไม่ใช่
อ้าว
iPhone เซเว่นก็คือ
อ๋อ iPhone เจ็ด
ถูกต้อง
อ้าวโถ
แหม เรียกกันแบบฝรั่ง ๆนิดหนึ่ง
อ้าวผมอ๋อโอเคโอเคต้องอินเตอร์หน่อยสำหรับคุณยังไงครับยอดขายปีนี้
<laughs> ยอดขายนี่เขาว่ากันว่าสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะฮะ
สูงมากเลยเหรอ
สูงจริงๆ
ยังไงครับยังไง
นะครับ โดยทางด้าน Apple นะฮะ ก็ประกาศผลประกอบการก็ระบุว่าสามารถขาย iPhone ได้มากกว่า เจ็ดสิบแปด ล้านเครื่อง
โอ้
สูงที่สุดในทุกไตรมาส ขายได้เพิ่มขึ้น สามล้านห้าแสน เครื่องจากปลายปี สองพันสิบห้า
ครับ
สร้างรายได้กว่า ห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
โอ้ตอนแรกมีคนปรามาสกันมากว่าแบบว่าแหมก็ดูไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากมีแค่กันน้ำได้กับกล้องหลังสองอัน
เอ๊ะ เออ ใช่ นะฮะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือว่า ไอ้เจ้ายอดขาย iPhone เซเว่น Plus เนี่ยฮะ หน้าจอใหญ่สะใจ ห้าจุดห้า นิ้ว ทำเงินได้มากเป็นประวัติการณ์ พร้อมชูธงรุ่น เอ่อ เซเว่น Plus นะครับ ในฐานะแชมป์ที่ทำยอดขายมากที่สุดเมื่อเทียบกับ
โอ้โห
iPhone ตระกูล Plus ทั้งหลายนะฮะ หก Plus เจ็ด Plus อะไรทั้งหลายนะนะฮะ รุ่นอื่นในประวัติศาสตร์ ที่มีจุดเด่นนะครับ ที่กล้องหลังคู่
อ่า
ต่างจาก iPhone เซเว่น ธรรมดา
ที่มีกล้องอันเดียว
ใช่
อ๋อ คนก็อ่า
ทำให้วิเคราะห์กันว่าจะเปิดตัว iPhone หน้าจอใหญ่พิเศษ
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
จาก ห้าจุดห้า เป็น ห้าจุดแปดนิ้ว
เป็น iPad mini เลยไหม
อื้อหือ ซึ่งไอ iPhone หน้าจอใหญ่พิเศษที่จะออกมาเนี่ยฮะเป็น
อ่า มีดียังไง
เป็นเทคโนโลยี โอ แอล อี ดี ที่เหนือกว่าจอ iPhone ปัจจุบันที่เป็นจอ แอล ซี ดีธรรมดานะฮะ
โอ้
นอกจากนี้ก็ได้รับอานิสงส์นะฮะ กรณีที่ทาง Samsung เรียกคืน Note เซเว่น นะฮะ
ครับ
ก็ทำให้ Apple ไม่มีคู่แข่งในตลาดสมาร์ทโฟนที่ใหญ่หรูดูแพงนั่นเองนะครับ ก็เลยได้
อืมเพราะว่า Samsung เขาเจอปัญหาเรื่องอ่า Note เจ็ด
แบตระเบิด
ไป
อ่า นะฮะ
นะครับ
ว่ากันไป
iPhone ก็เลยแหมมีความเชื่อถือมากขึ้น
อืม
อันนี้มองในมุมของผู้บริโภคนะ เขาก็แบบเอ้ย
อ่า
โห Samsung โดนอย่างนี้นะ ก็ไปเลือกซื้อ iPhone ดีกว่า
นั่นน่ะสิ
นะครับ ปิดท้ายครับกับของผมครับ เป็นเรื่องราวนี้นะฮะ
อืม
ชีวิตหลังแขวนเต้า
แขวนเต้า
อ่า เป็นเรื่องของนางแบบ
อ๋อ
เขาพาไปดูครับว่านางแบบสาวนะครับ ที่เคยโด่งดังในสมัยก่อนนะฮะเมื่อสิบยี่สิบ
อืม
ปีที่แล้วนะ ปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้าง
เออน่าน่าน่าคิดนะ
นะครับ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นเขานะครับ
อ๋อญี่ปุ่นนะฮะอืม
ใช่ฮะโดยทางด้านของรายการโทรทัศน์ของญี่ปุ่นครับ เสนอเรื่องราวของอดีตนางแบบชื่อดังในยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ถึงปี
ครับ
สองพัน นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ย พวกเธอเนี่ยเข้าวงการกันตั้งแต่ประมาณอายุ สิบแปด สิบเก้า ปีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
จนปัจจุบันครับ พวกเธอเนี่ยก็อายุเลยวัยเลขสาม เลขสี่กันไปแล้วนะฮะหลายต่อคน
โอ้โห ครับ
ซึ่งหลายคนครับก็โบกมือลาวงการครับ ก็คือ
อืม
ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงต่อครับ
อ๋อ
อาทิเธอคนนี้ครับ อิโนอุเอะ ฮารุมิครับปัจจุบันอายุ
ครับ
สี่สิบสอง ปีครับ กำลังมีความสุขกับการทำเกษตรกรรมครับ
ฮะ ทำเกษตรเลยเหรอฮะ
อ่าจากนางแบบ โอ้โห นะฮะ ใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็เป็นชาวไร่ชาวสวนอะไรก็ว่ากันไปแหม่
ใช่ครับหรือเธอคนนี้ครับ คาโตะ ริเอโกะครับปัจจุบันอายุ
อืม
สี่สิบเจ็ด ปี แต่งงานกับนักกอล์ฟอาชีพ
โอ้โห
ก็ไม่แน่ใจว่าเธอไปเป็นนักกอล์ฟด้วยหรือเปล่านะฮะ
นั่นน่ะสิ อืม
และอย่างเธอคนนี้ครับ อากิโอยูโกะครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี เปิดกิจการร้านซูชิครับ แหมน่าสนใจมากนะครับ
อืม น่าไปชิมนะฮะ
น่าไปชิมนะครับ สำหรับเธอคนนี้ครับ มานาเบะ คาโอริครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี ทำงานอาชีพเหมือนพวกเรา เป็นนักวิจารณ์ข่าว
คือ โอ้โห นี่คนละ step กันเลยนะ
อ่านะครับ
โอ้โห
แต่ก็เป็นไปได้ เพราะยังอยู่ในวงการเหมือนกัน ในวงการหน้าจออะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ อยู่หน้าจอนะฮะ
แต่หลายคนนะครับ ก็ยังโลดแล่นในวงการบันเทิงครับ โอ้โหแบบอย่างที่เห็นในภาพบางคนนี่ก็แบบว่ายังทำงานอยู่
ครับ อ๋อ
นะครับ ยังเป็นนางเอก เป็นดารา เป็นอะไรอย่างนี้นะครับก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ
อืม
ขณะที่บางคนครับไปสู่สาย dark เลยฮะ
อ่า
ผันตัวไปสู่วงการภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ครับ
ฮะ
อ่าอาทิตย์เธอคนนี้ครับนางแบบสาววัยสามสิบสองปีครับ
อ๋อ
มินาโกะโคมุไคครับคนนี้ก็ไปเป็นนางแบบภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ไปแล้ว
อื ม ก็อายุยัง สามสิบสอง อยู่
สามสิบสองนี่ก็นะครับก็
ยังถือว่าแบบกระชุ่มกระชวยได้อยู่
น่าสำหรับบางคนนะครับก็ยังความรู้สึกว่าก็ก็ยังก็ยังแบบว่าไม่ได้แก่มากนะครับดูอย่างผมเป็นตัวอย่างนะฮะ
ฮะ อื ม อืม นะฮะ และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดข่าวฮอตที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถตามไปอ่านต่อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีครับ